สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรับของฟรีนั่นเองค่ะ ของฟรีในคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นปีกอันนี้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนว่ามันคืออะไรนะ ให้ทุกคนนะคะเข้าแมปนี้ตามเรามาได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนให้กดกากบาทนะคะ แล้วให้ทุกคนกดที่กิจกรรมนะคะ ทุกคนแล้วกดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะ ทุกคนคือเรานะคะจะต้องดันลูกบอลนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนให้ไปเหยียบกุญแจนะคะ ทั้งหมด แปด กุญแจค่ะ ดันไปแบบนี้นะคะ ทุกคน เราจะทำให้ดูนะคะ ทุกคนแบบนี้เลย ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน
Usually it's something that moves.
ขออนุญาตเร่งความเร็วนิดนึงนะคะ ขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่เก็บครบทั้งหมด แปด อันแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดที่กิจกรรมนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ ทุกคนก็จะ teleport มาตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถกดเคลมรับของฟรีชิ้นนี้ไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้นะคะ ทุกคน แสดงว่าของฟรีชิ้นนี้มันหมดนะคะ จะต้องรอเติมสต็อกในเวลา เจ็ดโมงค่ะ